สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้ำอิงอีกแล้วนะคะ และแน่นอนค่ะน้ำอิงมีกล้องของแบรนด์ VectorOptics นะคะ มานำเสนอรีวิวให้ดูในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้น้ำอิงเอามาด้วยกัน 2 รุ่นให้เลือกนะคะ เป็น Hugo ทั้ง 2 รุ่นเลย แต่แตกต่างกันที่กำลังขยาย รุ่นแรกเป็นรุ่น Hugo 3-12 เท่าหน้าเลนส์ 44 GT อันที่ 2 ก็คือ Hugo 4-16 เท่า หน้าเลนส์ 44 GT GT นะคะ หมายถึงมีไฟในเส้นเล็ง ตรงเนี้ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าปุ่มไฟในเส้นเล็งนะคะ นี่ กดปุ่มได้เลยนะคะ ปิดเปิดง่ายมากนะคะสำหรับรุ่นนี้ตัวแรกนะคะ ปืนตัวนี้ CZ Stainless เนาะเป็นรุ่น Hugo 3-12 เท่าหน้าเลนส์ 44 GT ส่วนตัวนี้ที่ติดกับ CZ 457 Premium นะคะ เป็นรุ่น 4-16 เท่าหน้าเลนส์ 44 GT ทั้งหมดทั้งมวลเหมือนกันต่างกันแค่กำลังขยายไปเลือกเอา ใครชอบกำลังขยายน้อยก็เอาไอตัว 3-12 เท่าไป ใครชอบกำลังขยายเยอะก็เอา 4-16 เท่าไป มาดู body ของกล้องนะคะ ทุกอย่าง 2 ตัวนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวน้ำอิงยกตัวอย่างอันนี้แล้วกันเนาะตัว 4-16 นะคะ ก็จะมีปุ่ม up down นะคะ หรือว่าสูงต่ำเหมือนเดิมนะคะ ดึงขึ้นก่อนแล้วปรับนะคะ พอปรับเสร็จแล้วก็กดลงเพื่อล็อกขวามือนี้ก็คือปุ่มปรับซ้ายขวาก็ดึงขึ้นก่อน พอหมุนแล้วปุ๊บก็กดลง เพื่อล็อกนะคะ ส่วนปุ่มซ้ายนะคะ ปุ่มนี้เป็นตัวปรับความชัดที่ระยะต่างๆ หรือว่าปรับหลานั่นเองนะคะ ถ้าเป้าหมายมองไม่ชัดนะคะ ให้มาปรับปุ่มซ้ายนี่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เรียกว่ากำลังขยายนะคะ หรือว่าตัวซูมนั่นเอง เริ่มที่ 4 จนถึง 16 เท่านะ ส่วนตัวนี้ก็ที่บอกไปนะคะว่าคือปุ่มไฟนั่นเองถัดจากปุ่มไฟก็จะเป็นตัวปรับสายตา ใครสายตาสั้นสายตายาว ก็มาหมุนตัวนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือส่วนประกอบต่างๆนะคะคร่าวๆ ใครซื้อ Hugo ไป 2 รุ่นนี้นะคะ มีอะไรแถมบ้างก็มีขาจับแถมให้ เป็นขาจับแบบมองลอดศูนย์เปิดนะคะ ที่น้ำอิงใส่ตัวนี้เลยนะคะ หรือใครไม่ชอบขาลอดศูนย์ก็เอาเป็นขาเตี้ยธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะคะ เลือกได้ทั้ง2อย่างเลย และก็แถมระดับน้ำนะคะ แล้วก็ฝากระดก pop-up หน้าหลังให้ไปเลย1คู่ แล้วก็ที่แถมอีกก็คือท่อบังแสงนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะที่น้ำอิงต่ออยู่นะคะ อันนี้คือท่อบังแสงใส่ไปแล้วนะคะ แถมให้อีก1นะคะ จุกๆไปเลย ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองยิงตั้งกล้องกันก่อนนะคะสำหรับตัวนี้น้ำอิงใช้ Hugo 3-12 เท่าหน้าเลนส์ 44 GT เนาะ ยิงตั้งกล้องที่ระยะ 25 เมตรนะคะ เริ่มแรกก็เล็งกลางได้เลยนะคะ
間倍喎，大佬。
เส้นเล็งดีมากนะคะ มันไม่บังเป้าดีเนาะ
我知道㗎嘛，嗰支打1.1公里啊，800米。
โอเค
呢啲掹都通用得啦。
นะคะ ถ้าจากที่มองในเลนส์กล้องนะคะ เราก็จะเห็นว่ากระสุนมันออกไปทางขวานะคะ เดี๋ยว
清㗎啦。
เราจะปรับนะคะ เส้นเล็งไปหารูกระสุนนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ
係。
ก็มาที่น้ำอิงจะเริ่มที่ปุ่มซ้ายขวาก่อนแล้วกันเนาะ
交
ก็มายุ่งกับปุ่มนี้ก่อนนะคะ น้ำอิงจะปรับเข้าไปหารูกระสุนก่อน ดึงออกก่อน
等夠鐘。
มันดึงออกอยู่แล้วนี่หว่า <laughs> โอเค ดึงปุ่มบนขึ้นไว้ด้วย standby จังหวะนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ต้องมีหมอนทรายรองนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันนิ่งเนาะ นะคะ หรือหมอนอะไรก็ได้หนุนนะคะ ของแข็งนะคะ หนุนก็ได้
我屌撚完聽日
เริ่มแล้วเราก็ทำการปรับ
我
我哋出房錢。
เส้นเล็งไปหารูกระสุนเลย
酒店訂好咗啦，
嗯
轉頭5點一齊走啦。
嗯，
ได้ประมาณนี้ ส่วนข้างบน
我整多次線埋嚟嗰下咩嘛？
พอลงมานิดนึง
哇！試埋嚟嗰下，屌你老味啫！
有啲下嘢。
你應該要擺喺個高嘢咧，攞條定一擺，你唔使㗎，唔使擺咗喺度一擺落嚟，佢可能跣低。
โอเค ได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไป เราจะมาเริ่มยิงนัดที่2 เราจะลองดูกันเนาะว่า
咁就開埋啦，唔中啊嘛，錄埋個槍聲啊嘛，一埋嚟跣低就即刻嘭啊嘛，人哋
กระสุนมันจะขยับเข้ามาตรง จุด สีแดงไหม
第一陣佢射咧冇。
係嘛唔影靶，人哋以為你好撚勁喎，屌佢老母拍低即刻射得，
嗯，起碼有個姿勢先啦。
實射得㗎，不過唔中啫嘛。
โอเค เรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวพอมันเข้ามาใน จุดสีแดงแล้วเนี่ย น้ำอิงจะทำการยิงอีกสัก2 นัดเนาะ
上面已經練習嚟嘅，
ลองดูกลุ่ม
拍咗都唔知幾耐啦。
เดี๋ยวเราลองเช็คกลุ่มดู
咪係咯，上面已經練習嚟嘅。
40 幾剔係嘛？
你知都幾多次？
仲有分鏡係嘛？每槍都分鏡，跟住剪接埋一齊。
係咯，
你知有幾多次啊？
係咯，練咗都成日點不知幾個十次嘅啫。
อีกนัดหนึ่งนะคะ
冇乜聲帶嘅，
冇呢支好順暢啊！呢個。
冇冇冇冇冇，好順暢
不過係大聲啲啫。
啊！真係比較難駕馭。
โอเคค่ะ
係啊，屌拍片咧，
เรียบร้อย นี่นะคะ และนี่ก็คือเป้านะคะ ที่น้ำอิงตั้งกล้องไปเมื่อกี้ระยะ 25 เมตรนะคะ ตอนแรกมันออกตรงนี้นะ แล้วก็ปรับ น้ำอิงบอกว่าให้ปรับเส้นเล็งเข้าหารูกระสุนนะคะ พอยิงนัดที่2ก็เข้าตรงกลางแล้วนะคะ แล้วก็ลองยิงซ้ำอีก2นัดเพื่อเช็คกลุ่มนะคะ ก็กระจุกกันอยู่ อัดกันอยู่รูเดียวเลย ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับการตั้งกล้องในวันนี้นะคะ ใช้กระสุนเพียงแค่2นัดนะคะ เพื่อความมั่นใจก็ยิงอีก2นัดเป็น4นัดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ยิงให้ดูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ โทรหรือ ไลน์ มานะคะ หรือทาง ข้อความในเพจ Facebook ก็ได้นะคะสำหรับ
太硬咗啊！
Hugo นะคะมีให้เลือกนะคะ 2 รุ่นนะคะ เป็นแบบ GT เนาะมีทั้ง 3-12 เท่าและก็ 4-16 เท่านั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็อุดหนุนสินค้าของน้ำอิงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ